เจอกับทีเด็ดคนมือบอลกันอีกครั้งวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่าง เอ เอส โรม่าเจอกับเจนัวนัดปะทะกันในศึกกันโซเซเรียอาประจำวันที่ เจ็ด มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มาที่เจ้าบ้านโรม่ากันก่อนเลยนะยังรักษาฟอร์มไว้ได้อย่างคงเส้นคงวาเดินหน้าล่าสามแต้มจากทีมคู่แข่งมาหลายเกมแล้วสำหรับผลงานก่อนหน้านี้นี่บอกเลยว่าช่วงนี้ใครจะกับพวกพี่แกนี่ก็ต้องระวังไว้ให้ดีเลยล่ะฟอร์มดูอย่างกะอะไรเกมนี้ที่พบทีมเยือนเจนัวที่ฟอร์มแม่งก็ไม่ได้แย่อะไรยังไงก็อย่าประมาทนะเจ้าบ้านโรม่า มาที่ทีมเยือนอย่างเจนัวนะทีมอันดับ สิบเอ็ด ของตารางวันนี้ออกมาใช้แววถึงถิ่นของโรม่าทีมอันดับ top three ก็ไม่ได้ง่ายหรอกถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ได้หนีกันมากนักแต่ด้านความแกร่งและฟอร์มของตัวผู้เล่นนี่ก็ต้องยกให้ทางเจ้าบ้านโรม่าที่แม่งมีดีกว่าอย่างไงเกมนี้ถ้าเจนัวคิดจะเก็บสามแต้มกลับบ้านบอกเลยนะว่ายาก เกมนี้ล่ะกูว่าโรม่าซ่าในบ้าน ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ แอท แปดแปด YouTube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว